ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟัง รายการทิดบ้วนชวนคุยยามเช้า สนับสนุนโดย ปุ๋ยเต็มสูตรตราหัววัวคันไถ บริษัทไทยเซ็นทรัลเคมีจำกัดมหาชน
ท่านผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพครับ วันนี้ทิดบ้วนบางประมาอดิศักดิ์บ้วนกิยาพันธ์ นะฮะก็มีเรื่องจะมาเล่าสู่กันฟัง เรื่องนี้ก็เป็นความคืบหน้าทางด้านวิชาการ เราต้องยอมรับว่าในชีวิต ทุกวันนี้เนี่ย นะฮะนักวิชาการท่านก็ทำหน้าที่ของท่านไปนักวิชาการก็มีหลากหลายนะครับ นักเกษตรนักเกษตรก็ยังแยกย่อยออกเป็นนักกีฏวิทยานักโรคพืชนะนักพืชสวนนักพืชไร่แล้วก็ว่ากันไป นะฮะในทางอื่นก็มีนัก สัตววิทยานักอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายก่ายกอง ทีนี้ที่มันน่าตื่นเต้นมากๆก็คือว่า ปรากฏว่าเมื่อเร็วๆนี้นะครับ ก็มีข่าว นะสี่สัตว์ชนิดใหม่ของโลก หมายความว่ามีสัตว์ ที่ยังไม่ได้เคยถูกวินิจฉัยไว้เนี่ย ได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นสัตว์ชนิดใหม่ของโลกนะครับอ่าสี่อย่างที่ว่านั้นมีอะไรครับ ลำดับแรกก็คือมีมดชุติมา เออ นะมดชุติมาเสียดายว่าอ่า อันนี้มันเป็น เดี๋ยวผมจะบรรยายให้ฟังแล้วกันว่ามันเป็นยังไงแล้วก็ค้นพบกันมายังไงนะครับ มดชุติมานั้น ค้นพบ โดย ด็อกเตอร์ วีรวัฒน์ใจตรง ซึ่งเป็นนักวิจัยจากอพวช และก็มีผู้ช่วยศาสตราจารย์ด็อกเตอร์นพรัตน์พุทธการ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคล ธัญบุรี นะครับ แล้วการที่เขาไปค้นพบมดชนิดใหม่ชนิดเนี้ย ก็พบบริเวณยอดไม้สูง ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ เมตร ในป่าดิบแล้งที่ค่อนข้างสมบูรณ์ ในพื้นที่สถานีวิจัยสิ่งแวดล้อมสแกราช นะฮะดำเนินงานภายใต้โครงการวิจัยความหลากหลายทางชีวภาพของมด บนเรือนยอดไม้ บริเวณสถานีวิจัยสิ่งแวดล้อมสแกราชจังหวัดนครราชสีมา ทั้งนี้เพื่อเป็นเกียรติแก่ หน่วยงานของววนะครับ และท่านผู้ว่าราชการววในฐานะเป็นหน่วยงานดูแลพื้นที่และสนับสนุนงานวิจัยทางด้านความหลากหลายชีวภาพอย่างแข็งขัน จึงได้ตั้งชื่อมดชนิดใหม่ว่า <coughs> มดชุติมา มีชื่อวิทยาศาสตร์ว่า เล ปิซิโอตา นะชูติเม นะครับนี่นี่ก็เป็นชื่อวิทยาศาสตร์ที่เขาตั้งขึ้นนะฮะ แล้วก็ ท้ายชื่อก็อย่างว่าเขาก็มีรายละเอียดต่อมานะครับ ทีนี้ลักษณะเด่นของมดชุติมานั้น ก็เป็นมดที่มีสีเหลืองทองตลอดทั้งตัวนะครับ ท้องมีสีเข้มกว่าอกเล็กน้อย ผิวตัวเรียบเป็นเงามัน ท้ายส่วนอก และก็เอว มีหนามแหลม มดชนิดนี้ เป็นดัชนีบ่งชี้ความสมบูรณ์ของ ป่าดิบแล้งสแกลาด ได้อีกทางหนึ่ง ในประเทศไทย มีมดในสกุล เลปิซิโอตา จำนวนแปดชนิด อาศัยอยู่บนดิน ยกเว้นเพียงมดชุติมาเท่านั้น ที่ปรับตัว ขึ้นไปอาศัยอยู่บนต้นไม้ เหตุผลในการปรับตัวที่แปลกไปจากมดชนิดอื่นใน สกุลเดียวกัน นักวิจัยท่าน อยู่ระหว่างการค้นหาคำตอบ ว่าอะไร ทำให้มดชนิดนี้ ปรับตัวไปอยู่บนยอดไม้ อย่างไรก็ตามนะครับขณะนี้ก็เกิดปรากฏการณ์ ลานินญาคือฝนตกชุก ติดต่อกันสองปี ก็ทำให้โครงสร้าง ประชากรของมดเรือนยอดเปลี่ยนแปลงไป มีมดรุกราน นะยึดครองพุ่มไม้มากขึ้น ในอนาคตอันใกล้ เขาก็เป็นห่วงว่ามันอาจจะส่งผลกระทบ ต่อการลดลงของประชากรมดชุติมา และ มดถิ่นเดิมชนิดอื่นๆได้ ถ้าหากว่าไม่มีมาตรการป้องกันหรือการจัดการที่เหมาะสม งานวิจัยชิ้นนี้ได้รับการตีพิมพ์เผยแพร่ในวารสารระดับนานาชาติ ก็คือ Far Eastern Entomologist นะครับ พี่น้องครับอันนี้ก็เป็น สิ่งที่น่าภาคภูมิใจ นะฮะที่นักวิจัยท่านมีความอุตสาหะและก็ค้นพบมดชุติมา คราวนี้อีกชนิดหนึ่งครับที่ค้นพบใหม่เนี่ยนะฮะ ก็คือ แตนเบียน ปิยะ และแตนเบียนสแกราช ค้นพบโดย รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ บันทิกาอารีกุล แล้วก็บุชเชอร์ คณะวิทยาศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย นะฮะ บริเวณป่าดิบแล้งของสถานีวิจัยสิ่งแวดล้อมสแกราช ในช่วงเดือนสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วก็ แล้วก็ ด้วยกับดักเต็นท์นะ ค้นพบโดยใช้กับดักเต็นท์เนี่ยนะฮะ ก็ หรือที่เขาเรียกว่า ผมอ่านถูกหรือเปล่าไม่รู้ มา เอ็ม อา เพื่อให้ให้ให้มั่นใจสะกดไปเลยว่า M A L A I S E ไม่รู้อ่านยังไงที่ถูกต้อง trap นะ มีชื่อวิทยาศาสตร์ ว่า ไฟสลาเอีย นะ แล้วก็ ซา กีลา เทนซิส นะไม่อ่านยากหน่อยนะถ้าอ่านผิดต้องขออภัยด้วยนะ P H Y S A R A I A นะนี่ genus นะฮะ สปีชีส์ S A K E A R A T E N S I S นะเพื่อไม่ให้อ่านผิดเพี้ยนไปนะครับ มีลักษณะเด่นที่แตกต่างจากแตนเบียน สกุล จีนัส ชนิดอื่นคือว่า มีหนามคู่ที่ส่วนท้อง ของลำตัว มีสีดำ นะ มีหนาม คู่ที่ส่วนท้องของลำตัวมีสีดำ ในขณะที่ ชนิดอื่น หนามบริเวณนี้ จะเป็นสีเดียวกับลำตัว โดยบริเวณปลายของส่วนท้องที่มีหนามคาดว่าจะช่วยในการวางไข่ของแตนเบียนเพศเมีย ทั้งนี้ แตนเบียนนั้นเป็นแมลงในอันดับ นะ ไฮมินอปเทรา เช่นเดียวกันกับผึ้ง ต่อและก็แตนชนิดอื่นๆ อวัยวะวางไข่ของแตนเบียนเพศเมียไม่ได้มีไว้สำหรับต่อย แต่มีไว้ใช้ วางไข่ ในแมลงให้อาศัยหมายว่า host นะครับ ก็คือแมลงที่มันแตนเบียนที่มันไปอาศัยอยู่นะฮะ เมื่อแตนเบียนเพศเมียวางไข่แล้ว ตัวหนอนของแตนเบียน ก็จะกัดกินแมลงให้อาศัยก็คือ host เป็นอาหาร ก่อนจะเจริญเป็นดักแด้ และ แตนเบียนตัวเต็มวัยต่อไป ด้วยความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดกัน ระหว่างแตนเบียนและแมลงให้อาศัย ก็ทำให้แตนเบียนหลายชนิดถูกนำไปประยุกต์ ไปใช้ในการควบคุมประชากรของแมลงศัตรูพืช โดยชีววิธีที่เรียกว่า biological control โดยพื้นที่เกษตรกรรมและพื้นที่ธรรมชาติ แตนเบียนนับว่าเป็นสิ่ง มีชีวิตที่มีความสำคัญต่อสมดุลของประชากรแมลงในระบบนิเวศ งานวิจัยนี้ ก็ตีพิมพ์เผยแพร่ ในวารสารวิชาการคือ Zootaxa เรื่อง Four New Species of Physalia นะครับนี่ ท่านผู้ฟังครับอันนี้ก็เป็นสองแมลง ก็ยังมีอีก สองชนิด นะฮะที่จะมาเล่าสู่กันฟังต่อไปนะครับ ท่านฟังฟังแล้ว ต้องการจดหมายมาคุยกับผมนะครับ ส่งถึงทิดบ้วนบางปลาม้า ตู้ปนสิบสองกำแพงแสนนครปฐมเจ็ดสามหนึ่งสี่ศูนย์หรือถ้าส่งไลน์ก็ แอดไซน์ บี ยู เอ เอ็น สองสี่เก้าสี่ อันนี้ก็เป็น ไอ ดี ไลน์นะครับ
ใครๆก็รักหัววัวคันไทย ใครๆก็ใช้ปุ๋ยเราดีจริง เต็มสูตรเต็มร้อยเจ๋งไปทุกสิ่งปุ๋ยดีจริงๆหัววัวคันไทย ชาวนาชาวไร่เบิกบานชาวสวนยิ้มหวานผลผลิตมากมายเติบโตมาสี่สิบปีตามมานะมีน้องสี่ก็ใช้ปุ๋ยดีเพราะเรามีไอโซเราไม่ได้โม้เราเจ๋งกว่าใครใช้กันทุกสวนไร่นาร่ำรวยทั่วหน้าเพราะหัววัวคันไทย
ดีครับผมเหมาะสมครับท่าน การเลือกสูตรปุ๋ยข้าวให้เหมาะสมก็เป็นสิ่งสำคัญครับพี่ วันนี้ปุ๋ยเคมีสูตร สิบหก สิบสอง แปด พลังสอง ตราหัววัวคันไถ เป็นคำตอบที่มั่นใจได้ เพราะครบถ้วนด้วยธาตุอาหารหลัก เอ็น พี เค และธาตุอาหารรองกำมะถัน ช่วยให้ข้าวต้นแกร่งแตกกอดี ใบเขียวตั้งชันรับแสง เมล็ดเต็มไม่ลีบได้ข้าวน้ำหนักดี คุ้มค่าการลงทุน ปุ๋ยเต็มสูตร ผลผลิตเต็มร้อย ต้องปุ๋ยสูตร สิบหก สิบสอง แปด พลังสอง ตราหัววัวคันไถ ของไทยเซ็นทรัลเคมีนะครับ
สุดยอดปุ๋ยสำหรับข้าวโพดอย่างแท้จริง ต้องปุ๋ยตราหูวัวคันไถ มีให้ท่านเลือกใช้ทั้งสูตร สิบหก แปด แปด พลังสอง สูตร สิบหก สิบสอง แปด พลังสอง สูตร สิบหก ยี่สิบ ศูนย์ และสูตร สิบห้า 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 พรีเมียม ครบด้วยธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรอง พร้อมธาตุอาหารเสริม เม็ดปุ๋ยละลายง่าย ข้าวโพดโตไว ฝักใหญ่ สมบูรณ์เต็มฝัก นึกถึงปุ๋ยข้าวโพด ต้องปุ๋ยเต็มสูตร ผลผลิตเต็มร้อย ตราหัววัวคันไถ ผลิตและจำหน่ายโดย บริษัทไทยเซ็นทรัลเคมีจำกัดมหาชน